ก้าบสบายดีได้สวัสดีเดอ้อผมเป็นพี่น้องเบอรส์สคขุสุคนมัว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะหรือว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งไทยพี่น้องทางต่างประเทศก็ยินดีเบอรส์สคขุสุคนเขาสูซองของบอร์จิตอุตพรคือเก้าอีกเซนเคยพี่น้องเลยก้ามัอนี่น้องพอ,งองพี่น้องบอร์จิตหน้าฟ้าผมเป็นพี่น้องเนาะอ่ามาอยู่ที่บ้านตรงนาขามพี่น้องเลยอ่าเมืองอ่าสะพังทองแขรงสวรรค์เขตนี่แหลนะเนาะก้าพอดีว่านมัอนี่น้องพอพี่น้องเลยก้า อพาพ่อแม่พี่น้องอามาหาครอบครัวของน้องหนาน้อยเนาะตอนนี้มันจะแกอยู่เข้มทางน้อพ่อพี่น้องอกับมีเสียงรถเน่พี่น้องเอ้ยกาพูดีว่าจุดประสงค์มาเมื่อนี่น้อพ่อพี่น้องกัพูดีว่าทางน้องหนาน้อยเพิ่นเนาะเพิ่นได้โทรบอกทางบบาแสนว่ารถที่ว่าผู้ยังเจริญเพิ่นซื้อมาให้เนาะก็คือรถที่ว่าซื้อมาให้เพิ่นเมื่อนั่นเลยนาะพ่อพี่น้องอาการของเพิ่นก็คือสีโบโบกิตติแล้วเนาะ เิ่นก็เฮ็ดบ่เป็นแน่พี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นก็ได้โทรมาบอกทางบ่อแสนเพิ่นให้มาเบิ่องในเด้อเนาะอาการของรถเป็นแังไดนพี่น้องเอ้ยทางบ่อแสนทางบ่อจิตก็ยังอ่าบ่ทันฮู้เนาะว่าอ่าเป็นหยังแน่พี่น้องอ่าแต่ถ้าหากว่าบ่อจิตเก็ดใจเนาะอ่โบ่แม่นทางกระยาพี่น้องเอ้ยกำว่าเฮ็ดได้เนาะก็คือสิเฮ็ดให้กับน้องเพิ่นกำบ่าฮ็ดบ่ได้ก็คือสิแนะนําให้เพิ่นไปอยู่อ่าที่ร้านพุ่นแันนาะพอพี่น้องเอ้ยคือสิอ่ามั่นใจกว่าเนาะ ก่าพอดีว่าเมื่อวานน้องพอพี่น้องเลยก่สิพาอ่าพ่อแม่พี่น้องเขาไปหาครอบครัวของเพิ่นแล้วก็ไปถามเบิ่งว่าเป็นจังไดพี่น้องเลยก่าโอเคน้องพอพี่น้องเนาะอ่าก่ไปติดตามฮับส้มน้ากันเลยน้องพอพี่น้องโอเคพี่น้องเลยก่าเมื่อวานน้องพอพี่น้องก่าสีแบบอ่าแหลดแลดแน่พี่น้องอ่าเมื่อวานนี้ฝนตกห้าทางพี่น้องเลยเมื่อนี้ก่าสีตกอีกบน้อเมื่อนี้ก่าอ่ามานน้ำกันสองคนพี่น้องเลยมีอ่าบาแสนแน่เนาะ บ่าจิตนี่แหละพี่น้องบ่าตาเพิ่นกับข้าวเพียของเพิ่นเนาะเพิ่นกับบ่ได้มานำพี่น้องบัดนี้เนาะบ่าจิตกับชิได้เข้าไปหาครอบครัวของเพิ่นรถเพิ่นกับโจทย์จนเทิร์นอยู่ไหนพี่น้องเนียเป็นจังไหนเนาะเนาะคือมาปะไบแบบนี้เนาะเป็นจังไหนเป็นจังไหนนี่ฮะออโดยโดยโดยเป็นจังไรมีคนอยู่เพื่อนอยู่บนเนี่ยโดยโดยอ่ะน้องอ่ะสบายดีเด้อเนาะสบายดีสบายดีแต่ไก่ได้เด้อเนาะ ป้าเบิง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 อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจึงขึ้นโอ้นมน้ําเนาะอ่าเดี๋ยวบ่จิตสิอ่าพาพ่อแม่พี่น้องเบิงอ่าสภาพรถก่อนปาตัวแบบนี้เนาะนี่กโอ่าสภาพก็คือวาเนาะพ่อพี่น้องยามขี้ตมขี้พงอ่าบ่ตีกันเพี่น้องเอ้ยอ่ารถบ่จิตยังคือกันเนาะอ่าขี้ตมขี้พงพี่น้องกมาสิล้างก็คือเก่าพี่น้องเอ้ยปาเป็นจังได๋กระจกนี่แว่นนี่เอาออกบ่เป็นจังได๋บ่มักบ่เดี๋ยวจังได๋ คบโอ้บนเข่าว่าเอารถจอดไว้เห็นบ่มันแคบบ่อก็ได้หันออกแม็นบ่ห่วยก็เดี๋ยวว่าอ่าหันออกนี่ระวังนี่น้องเอ๊ะพิชเต้นี่เนาะพิชดีเบียบกฎหมายอ่าในการจราจรของเพื่อนได้ด้วยด้วยด้วยน้องพี่น้องเอ้ยเบิ้งเป็นจังใดนี่เนาะเดี๋ยวจะขึ้นไปถามน้องเพื่อนพี่น้องอ่าว่าเป็นอย่างเนาะรถคันนี้ คือว่าโทรมาหาทางอ่า okay. บ mm. mm. uh, ่แสนเพิ mm. uh, mm ่นเนาะเออโดยโดยโสบายดีอีกเทื่อนึงน่ะโอเคป่ะเป็นจังได๋นี่อยู่เพิ่นนเดียวบ่โดยบอ่าแม่กับน้องดิแม่ไปเฮ็ดเฮ็น้องไปเฮ็ดอ่าเีหยังเีหยังขข้าวเป็ดขข้าวเป็ดอยู่ไสอยู่สวรรค์เฮ็ดงานอยู่สวรรค์บ่โดยอไปได้จัมื้อนี่ได้ๆนไปได้เดอแลอ๋อเนาะไปน้องวันนึงเท่าไหร่เพิ่นให้ ไม่ได้ถามเพิ่นบ่อ่าไปแต่แับแม่์มันบ่ไปแต่แม่เนาะอือเป็นยังไงเพิ่นโทรมาอยู่บ่กับเอ่าเรื่องเวียงเรื่องงานเป็นยังไงเน่าเฮ็ดได้อยู่บ่เฮต้าอยู่อ๋อเพราะดฮต้อยู่เนาะนี่เนาะพี่น้องกัเฮ็ดไปซั่นแหเนาะเพราะว่าอ่าเวียงงานพี่น้องเพื่อสิหาได้กับ่แม่นง่ายเนาะก็คือสิได้เนาะไปบึกบึกเอ่าบึกบึกไก่ได้นั่นก็ได้แม่นแมนอยู่สวรรค์พุ่นเ้องพี่น้องอยู่ทางนี้กัดงนาคามเนาะ ่าต uh, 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 ัวเปิดพล่มยังไข่าแต่มีพล่มเนาะห้อนในพี่น้องเลยเมื่อนี้นะโดอโดยเป็นจะได้กินข้าวกินน้ไรได้ไหมกินมกอะไรตีโอได้ยังไดงน้องกินแกงเห็ดเขากินต้มไส้เขากินเห็ดบ่ได้เป็นจะได้คือกินเห็ดบ่ได้เบอร์เห็ดเบอเห็ดบวกินเห็ดกระลำบ่กกระลำเห็ดโดยโดยอายกินต้มไข่ใบเซนเลยเนาะโอ้มารอบนี้เมนโตขอบ่เฮือนนี่ อ๋อด้วยดยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ๊วจิ๊กะยังบ๊วท่านได้มาจักเธออะไรเป็นองเอ้ยเดี๋ยวสิพาพพรุ่งนี้พี่น้องอ่าบึ่งเฮือนพลุ่มเนาะอ่าเห็ดแต่เฮืงได้นี่โอ้โหแเอาพื้นนขึ้วอ้าพื้นขึ้นมาไว้เออด้วยดยนอนพุ่นอยู่บ่เออแม่มาแม่เอานอนโอ้กวางกูเก่าบ่กเป็นอ่าด้ยเป็นจังได้เห็ดเนี่ยคือเงินของผู้ใหญ่จะดีบ่เดยวบยาเห็ดเอง มีนี่อะโอ้มีใจดีเพิ่นซอยเนาะโดยอืมน้อๆกะคือซี่แน่นี่แหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยมามื้อนี้กะเป็นจังได๋รถน่ะฮะบ่ตามันบ่ได้แล้วก็สตาร์ทตาบ่ตาบ่ฮุ่งนี้โดยบ่ได้ตาได้บ่ได้บอตาบ่ฮุ่งสตาร์ทก็บ่ได้แม่นบ่เดี๋ยวนี้ยังขี่ได้อยู่บ่ขี่ได้ขี่ได้แต่ว่า เรื่องตานี่บ่เรื่องตาของรถนี่บ่มันมันบปกติเป็นบ่โดยอืมเป็นได้จังมือได้เป็นได้ประมาณทิศปลายเป็นได้ประมาณทิศปลายแล้วเนาะอืมขี่ไปทางไหนไก่สุดไก่ลองเี็นอ๋อม่แต่ไปโรงเห็นนี่แล้วเนาะไปตลาดตะนไงแบบนนี่แหละเนาะโดยอืมโดยโดยก็คือสี่แนวนี้แล้วพี่น้องเางไก็ตอนนี้ก็คือว่าเลยเนาะอ่าเดือนเดือนแปดเมื่อบ่เดือนเจ็ดเนาะเดือนเจ็ดอ่าก็ เดินเปดเดินเก่าแมืนบ่นึกเดือนปลายนึงเนาะเข่าเฮียนนี่เนาะอือเข่าหงียนอยู่ระว่าเข่าอยู่คือเก่าเนาะอือด้วยด้วยพี่น้องเอ้ยก็คือสีแน่นี่แหละอยู่เพื่อนคนเดียวอ่าทั้งน้องกลับไปหาดินน้ำมูเหมืนบ่อ่น้องชายได้ใช่ไปโคู่ไปไปเลาะโคคือเก่าโอือด้โด้วยก็คือสีแน่นี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่ได้มาลุนเติบเร็วเนาะ ติ่งได้สุขภาพบางกายเองแฮงอยู่บ่โดยนํบ่พี่น้องเอ้ยก็คือสิอ่าแนนี้แหละเนาะอ่ารถเพิ่นก็จอดไว้ทางอ่าใต้ล่างพุ่นแหละเนาะพ่อพี่น้องพุ่นแหละเนาะอ่าเดี๋ยวกสิได้พาพ่อแม่พี่น้องอ่าไปอ่าเบิ่ง่เด้เบิ่งอาการของรถก่อนเนาะพ่อพี่น้องอ่าเดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งอ่าเสียลงทางนี้เนาะอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อสาอยู่นี่เด้อน้องเด้ออ่าบ่เคยด้พี่น้องเอ้ยบ่จิกก็ได อะยังเมืท่านมาเห็นจักเทธอเนาะเบิ่งเป็นจังไดนนี่ฮะโอ้มันกักขักแล้วพี่น้องเอ้ยเป็น,นียก็ได้นี่นี่โอ้ยมีไก่พ่อพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะโอ้ยอ่ามีน้ำม้ต้มพี่น้องเอ้ยเนาะอ,อ่าต้มจำเจพี่น้องเอ้ยข้าวเหนียวห่อนๆเนาะเจียวมักพริกดิบพี่น้องเอ้ยจีคักเออตำหัวพี่น้องเออโดยโดยกาคักพี่น้องเอ้ย นอนอยู่นี่เนาะแม่นบอกเนาะนอนอยู่นี่ก็ได้คือกันพี่น้องเลยเออแต่ว่าอยู่นี่คือบุ้งบิกกระตูนี่เหรอเห็ดจังได้นี่อ๋อเป็นดอ๋อเป็นข้องรถบ่พอเห็นข้องรถอยู่นี่บ่นี่ปเาตัวพี่น้องเลยคขึ้นขึ้นเอ่ใช่บ่ะนี้เนาะขับกูเก่าพี่น้องแต่ว่าสภาพแบบว่าทางใต้ล่างนี่ก็น้ำท่วมบ่ท่วมดิคันฝนตกเป็นน้ำท่วมเนาะ อ๋อดูดูดูะพี่น้องเลยคือสีบูมี่อย่างไรเนาะไปน้องไปอ่าไปเบิึงรถเนาะอ่าเป็นจังนไรพี่น้องเลยอึบอึบโอยก็เดี๋ยวว่าเพิ่นมักอ่าสไตล์รถแบบบูมี่เวดมาเนาะพี่น้องเนาะกระจุกนี่นะเอ้ยทั้งน้องเพิ่นก็เอาออกเนาะเลยอ่ามาสตาร์ทด้วยที่น้องน้องเมือรด้น้องมือโอเคอ๋อมันกระด่างแบบนี้พี่น้อง อ๋อันนี้มันมันเป็นกับนยังถามให้แับน,นี้เนาะพ่อพี่น้องถามพ่อแม่พี่น้องอย่างนี้เนาะผู้ที่ว่าหู้เกี่ยวกับรถนี่เนีะยน้อพ่อพี่น้องเลยโอ้โดดดดัวถอยอ่ะน้องบ้างจับจับให้ไอ้บังกะแต่แต่ยันอะแมนบอกเลยพี่อยู่ทา้งน,น,นั้นเนาะแต่กับไพ่แต่ไฟนี่ยังหุ้มอยู่นี่เนาะ

ปัญหาก็คือมีแต่สตาร์้สิได้พี่น้องเนาะทั้งบอจิตว่าถ้าว่าสตาร์ได้พี่น้องสตาร์ได้ก็คือซีเดิอแตนี่คือสีโบเป็นอย่างเดิมเนาะบอจิตว่าเบิ้มเอีกอีกรอบนี้พี่น้องมันสีคือเก่าอีกบ่เนาะรอบหรือเบิ่ยพี่เจ

ไฟมันจะหยุบลงพี่น้องเลยยันยันหมอไฟมันมัแห้งหน่อยเยอะนะคือสีประมาณนี้พี่น้องเลยเป็นจนังไ้จะได้เอาไปเขาลานอยู่บ่มื่ายอท่านเขาลานบึงบ่อือคือบอลองบึงอ่าอยู่บ้านเท่านี้น้องเลยลานลานฉ่ำเป่งอยู่บ้านเท่านี้เป็นจังไงเป็งสีแพงดอกเพราะว่า ยังยังเก่งก็ถามแต่ว่าเรื่องอ่าสตาร์ทนี่แหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยแต่แต่ก็เกี่ยวกับเกี่ยวกับไฟนี่แหละพี่น้องเอ้ยจากที่บ่จิตเบิ่งนี่ก็เนาะอ่าเวลาเฮาสตาร์ทเนี่ยไฟมันจะหยุบลงพี่น้องเอ้ยนี่เนาะพี่น้องอืได้ๆๆก็คือสิอ่าประมาณนี้แหละพี่น้องแต่ว่าเรื่องยันนียังอ่าได้คือเก่าพี่น้องเอ้ยบ่จิตก็บ่จักคุมเฮ็ดแล้วพี่น้องเอ้ยบดนี้เฮ็ดบ่เป็นเด้อบดนี้เนาะ ได้แต่มาหาน้องนะครับลองแนะนําเบิ่งกับน้องนี่เนาะทางน้องเพิ่นกับบัวก้าแม่นบ่คั้นว่าสีอันน่ะเอาไปซ่อนเพลงแบบต้องโทรปรึกษาบัวเสนก่อนเนาะอ่าว่าทางบัวเสียนเป็นแห้คําแนะนําแนไหนเนาะเป็นจังได๋ถ้าทางบัวเสนเพิ่นว่าจังไรเอาเนี่ยเอาลงไปบนหันเต๋อสีมันบัเออหน่อยๆอืมจักที่เราบัวเบิ่งกัจักที่เราจิตเบิ่งเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ะลองเบิงเนาะลองเบิงอยู่ที่บ้านเท่านี่แหละลองเบิงเป็นยังใครกลัวไปพุ่นไปจัก <laughs> ไปพุ่นก็คือเก่าเนาะกาวมาบ่มีหมอไพ่กะนี่อยู่โรงเข็นอยู่โรงเข็นไปอยู่โรงเข็นพุ่นแหละมันอยู่นี่เลยอยู่ยแถวตลาดเท่านี่เลยไ้ยีอกรคันสมเป็งไปจิตวะมันก็เกี่ยวกับหมอไผ่เ่ยพี่น้องแมนแมนแมน <gasps> เป็นจังไรคิดจังไรรถเบน,นไปดิขีดยังว่าท่านคุ้มอย่างบ่ไปเฮ็ดจังไรนี่เหรอ ่ไดด้เจอดไว้ซ <t lun verbal hate> ื้อเราเพิ่นโบได้โอ้ยโน้ยพี่น้องเอ้ยกะคือสีแนวนี้เนาะเนาะพอพี่น้องอ่าลองแนะนำเป็นอย่างไรจังไหนดิแบบนี้ก็เนาะลองเบิ่งน้องอะไรจากที่เบอจิตมาเบิ่งเนาะอ่าคือแนะนน้ำจากที่เบอจิตแนะนน้ำเบิ่งคือคือสีไปหฮสร้างแถวบ้านเฮ้านี่แหละดงเห็ดเนาะพี่น้องดงเห็ดนี่แหละคือสี ใครเน่เนาะอ่าได้กะสุดแรกแต่กับอ่าทางน้องกับบ่อเศษผึนคุยกันเนาะว่าสีเห็ดจังไงเนาะจากสีบอจิดเบึงนี่ยจะอ่ามันง่ายดีก็คือสีอ่าอยู่ตรงเห็ดนี่แหละพี่น้องเว้อ่าสภาพรถเพิ่นเนาะผับพี่น้องอ่าก็คือสีเละอ่ามามาหนีกะอ่าบ่มีอย่างไรพี่น้องเว้พาเพิ่นมาเบังรถอ่ารถอาการอ่าบ่ปกติเนาะเฮ่าด้วยก็คือสีอ่านี่นี่เนาะผับพี่น้องอ่ะน้องยืนี่่าเด้อ อ่าเดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งข้อรถแม่นบ่อ่าโดยยหน่อยก็คือสิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อเนาะเฮือนเพิ่นที่ว่าต่อออกมาเนาะพ่อพี่น้องสิเป็นจังได๋พี่น้องเอ้ยอ่าทางใต้ล่างเพิ่นน่ะอ่าเวลาฝนตกนี่น้ําท่วมด้พี่น้องนี่เนาะอ่าบังบเอารถออกมาเบิ่งเด้อพี่น้องเออ คักเลยพี่น้องเอ้ยค่ายกัวตะกี้ตะกอนนะเพื่นกะเนยจากว่าตอนนี้กัมีอ่าปุ้งใหญ่เพื่นยืนมึงขึ้นมาซอยกับบอลเพื่อนดันซานเปลนเพื่นกะใหญ่ขึ้นกว่าเก่าพี่น้องเอ้ยค่าขึ้นกว่าเก่าเนาะอันนี้จะเป็นบอลเก็บรถจักรเพิ่นเนาะโอ้มันกะคักเลยเลสนะพ่อพี่น้องพุ่นเพิ่นพิ่นขักดีพี่น้องเฮ้ยเด็๋ยวอมั่นใจเล่นนะพ่อพี่น้อง อ่าเป็นเอานะโอ้ใส่สูนี่ข้างในพี่น้องนี่นี่นี่โอ้ดูดูดีแล้วดีแล้วหนุ่มพี่น้องเลยอ่ะก็คือสีประมาณนี้หนุ่มพี่น้องเลยอ่ามารอบนี้กะบ่มีอยังหลายพี่น้องเลยพาอ่าพ่อแม่พี่น้องมาเยี่ยมมายามทั้งน้องพันแน่เนาะอ่าต่างมาเบิงรถพันน้ำพี่น้องพอมาเบิงก็มาจักคุมเพชรคือเก่าพี่น้องเลยได้แต่ในน้ำน้องไปฮั่นสร้างแดดเนาะอ่าเป็นกะบ่มั่นใจเป็นไดรพี่น้องเลย อ่าเพื่นกิดอยากได้คำตัดสินใจจากทางบาสเสนแน่เนาะทางบาสเสนเป็นที่าแนะนำจังใดเมนบอนองเด้อเด้อด้ออ่าจังใดกะคุยกัน uh, อีกเทืดครับบาสเสนเนาะเมนเมนตอนนี้ก็ทางนี่ก็คือสิได้ขอตัวอ่าเมื่อเนาะบัสนี่ยแกเมนนั่นขอโทษขอให้หลายๆพี่น้องข้อมาเนาะข้อเหตพี่น้องเอ้ว่าลายไปเจอกระได้โลยเอ่าจังไดก็ขอให้อยู่ดีมีเฮงเนาะอ่าผู้ใด้เมยมากเมยมากะยังพู้บอกว่าสิมา ยังมั่วหูเหมือนบ่อือด้วยด้วยก็ชี้นะนี่พี่น้องเอ้เป็นจรไดรรถเป็นเนี่นี่เป็นจรไดรเสียใจอยู่บ่เสียใจเสียใจอยู่เนาะเสียใจกับเบิรงเด้ออ่าคำว่าเฮาสอนเพลงอ่าเรียบร้อยเนาะแต่มีแต่แบาเพี้ยนเอาเน่เนาะเนี่ยแต่บันสีไม่เนี่ยแต่บันสีดีแต่เพี้ยนเอาเนาะแม่แม่เอาตอนนี้ก็บไม่มีอย่างใดเดี๋ยวให้ทางน้องกับบอสเสียนเพิ่นอบรมกันอีกเทื่อเด้อเนาะอ่าโอเคตอนนี้ก็บไม่มีอย่างใดพี่น้องเอ้ก็สิได้อ่า อ่าบอกน้องไปก่อนนะอาจารย์นายคอยอยู่ดีไม่ให้น้าน่องเด้อเนาะอ่สบายดีสบายดีโดยเดอร์เดอกะคือสี่าประมาณนี้เน้าพ่อพี่น้องเลยกะรถของน้องเพิ่นกะว่าแล้วกะสตาร์ทไ่ได้พี่น้องเรื่องหูเรื่องตาคือว่าอะไเนาะอ่าถ้าสตาร์ทได้ไฟแฮงก็คือสี่บุกเป็นอย่างนั้เน้าพ่อพี่น้อง กรถบัอจิตก็คือกันพี่น้องเลยมั่งเมื่อนั้นเนาะมั่งเมื่อนั้นกับมันง่ายพี่น้องเลยสุดท้ายกับเรื่องตาไปข้างคำกับขคืนกับโบได้ได้พี่น้องเลยรถบัจจิตกับขั้นสีชมพูนี้กับโมีเงินบัจจิตว่ะก็เลยอ่าล่อไปเรื่อยๆพี่น้องเลยสตาร์ทกับโบได้บัจจิตไหนมิติหยันเนาะพี่น้องมิติหยันเนาะเนาะก็คือสี่ประมาณนี้เนาะพี่น้องเลยบัจจิตมาเมื่อนี้กัมาเยี่ยมมายามเพิ่นเนาะต่างมา มันลดบางเชเพิ่นในการถเพิ <sun arrivé> yeah. uh, ่นมาเมือนี้เพิ่นกับไม่มีปัญหาเนาะพี่น้องเพิ่นกับยังบุษันได้เผาเพิ่นกับยังบุษันได้เอาเขาล้านช่องเป่งนาะพี่น้องเลยเพิ่นกับโทรปรึกษาทางบะเศเพิ่นก้อนว่าโดยก็คือสิประมาณนี้แหละมาเมืองมืาอนี้กับทางบะเศษทั้งบุญจิตกับเฮ็ดบัวได้พี่น้องเลยกับพูดได้น้อเพราะพี่น้องกับมีแต่ว่า แนะนำเนาะพี่น้องเนาะแนะนำให้กับน้องเพิ่นไปล้านเนี่ยประจิตว่าคัรชี้ไปเชโนพุ่นบัดไกเติบเลยพี่น้องเอ้ยเนาะไปเชโนก็คือกันพี <The> ่น้องเอ้ยเข้ามาเพิ่นเปลี่ยนหมอไพ่เนาะเปลี่ยนหมอไพ่เมนอยู่เพิ่นหับประกันไงพี่น้องเพิ่นเปลี่ยนหมอไพ่เพิ่นเปลี่ยนหมอไพ่เพิ่นก็เขาก็ต้องได้เสียเงินคือเก่าเนาะเขาอยู่สิลงเห็ญสมแปรงขั้นสมเปรงอยู่ใกล้ๆบ้านเขาบางที่เพิ่นเปลี่ยนหมอไพ่หม่คืสี อ่าดีกว่าน้องพ่อพี่น้องเลยไม่ได้ไปไกลอีกเนาะก็คือสีประมาณนี้น้องพ่อพี่น้องเลยกาไปรถแน่พี่น้องเลยอ่าเข้มรถแน่เนาะอ่าเข้มทางพี่น้องเลยกาคือสีประมาณนี้เลยพี่น,น้องเด้ออ่าเดี๋ยวบัลจิกก็คือกชได้จบคลิปเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้น้องพ่อพี่น้องเลยบัลจิกกาต้องกาขอบุญขอบุณพ่อแม่พี่น้อ,นอง บ้อสุขสุขคนเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามับชมแล้วก็แห่งกำลังใจบัจจิตพี่น้องเลยแล้วกับบกดขามโฆษณาของบัจจิตเนาะพ่อพี่น้องจังไดจังไดนก็นขอให้ง่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งเบ้อสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะทายนีนยน่บัจจิตกขขข็ขอกล่าวคำว่าสบายดี